พูดถึงเรื่องกล้องวงจรปิดนี่ก็ต้องแกะรอยเหมือนกัน กรณีเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนร้ายรอบวางระเบิดนะคะ บริเวณปั๊มน้ำมัน 11 จุดใน 3 จังหวัดชายแดนด้วยกัน เบื้องต้นเนี่ยมีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวจังหวัดนราธิวาสแล้วนะคะ หลังจากใช้ได้ 1 วัน นายกเองก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีหลายส่วนประกอบกันที่ต้องวิเคราะห์ ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งล่าตัวคนร้ายจากกล้องวงจรปิดค่ะ เรื่องนี้นะคะพลตรียอดอาวุธพึ่งพักผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ออกประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะคะ โดยท่านบอกว่าจากการก่อเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยอยู่ในระดับที่ 3 ล่าสุดคือควบคุมได้แล้ว เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็ไม่กระทบเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยให้ยกเลิกเคอร์ฟิวเรื่องการเพิ่มมาตรการบริเวณจุดผ่านแดน และห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทีนี้ความคืบหน้าเฉพาะจังหวัดนราธิวาสนะคะมีการวางระเบิดปั๊มปตท. 5 จุดใน 5 อำเภอชุดคลี่คลายคดีความมั่นคงจังหวัดชายแดนใต้ก็กระจายกำลังการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะคะหนึ่งในนั้นเจ้าหน้าที่เก็บได้ที่ปั๊มน้ำมันของห้างหุ้นส่วนจำกัดซานิยาออยจุดนี้เนี่ยเสียหายทั้งตัวสถานีจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเสียหายทั้งร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่เจ้าหน้าที่แกะรอยเจอเนี่ยจะเป็นรอยเลือดของกลุ่มคนร้ายนะคะจากจุดเกิดเหตุลงไปข้างทางคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่เขาใช้หลบหนีน่าจะมีรถมารับส่งเจ้าหน้าที่ก็จะไล่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดเพื่อจะติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะท่านก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สืบสวนให้ดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดส่วนของสอบต.ให้เร่งดูแลผู้บาดเจ็บ7คนนะคะแล้วก็เร่งหามาตรการเยียวยาผู้ประกอบการส่วนตัวท่านนายกบอกโทรไปหาคุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์ประธานคณะกรรมการปตท.เพื่อให้ทางปตท.เนี่ยหาวิธีช่วยเหลือผู้ประกอบการหน่อยได้ไหมเพื่อให้เขาดำเนินกิจการต่อไปได้เพราะถ้าผู้ประกอบการไม่ทำแล้วเนี่ยสมใจคนร้ายเลย
ไหนๆคุณนุ่นพูดตรงนี้รู้ไหมฮะคุณผู้ชมมันมีปั๊มน้ำมันอยู่ที่หนึ่งฮะเจ้าของนราธิวาส
ค่ะ
เขาเพิ่งเปิดได้แค่70วันฮะคุณนุ่นประมาณ2เดือนนิดๆเท่านั้นเอง
ยังไม่ทันได้กำไรเลยอ่ะ
ถูกต้องคือแล้วทำปั๊มน้ำมันที่หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้เงินถุงเงินถังบางคนเข้าใจว่าคิดว่าเป็นเจ้าของปั๊มเนี่ยต้องมีเงินถุงเงินถังแต่การทำปั๊มบางคนกู้เงินมาแล้วเงิน
ค่ะ
ทำปั๊มเอาที่หนึ่งจริงๆคุณผู้ชมฮะอย่างต่ำ10 ล้านนะฮะคุณผู้ชมที่เราเห็นถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆยิ่งมีร้านกาแฟยิ่งมีร้านสะดวกซื้อ่แล้วยิ่งมีร้านเยอะๆๆๆใช้เงินเยอะฮะบอกเลย
ใช เพราะฉะนั้นหมายความว่ากว่าจะคืนทุนนี่เป็นปี
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นท่านนายกก็เลยเป็นห่วงตรงนี้เพราะมันไม่มีบริษัทประกันภัยที่จะครอบคลุมความเสียหายที่เกิดจากการก่อการร้าย นักข่าวก็เลยถามท่านนายกเกี่ยวไหม ตอนนี้ใกล้เลือกตั้งมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ท่านนายกบอกว่าก็หลายๆอย่างรวมกันนะแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยเขาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเรื่องมันเกี่ยวพันกันหมดไม่ว่าจะเรื่องการเมืองความไม่หวังดีไม่ต้องการเห็นความสงบสุขรวมถึงก่อนที่จะมีการต่ออายุการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็มักจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ต้องแจ้งก็คือการข่าวเนี่ยต้องสังคายนาอย่างมากไม่ว่าเกิดเหตุจากอะไรก็แล้วแต่ในฐานะผู้บริหารต้องบอกว่ารับฟังไม่ได้ต้องไปปรับปรุงประสิทธิภาพในทางการข่าวอย่างมากค่ะฟังชัดๆจากท่านนายกกันค่ะ
สิ่งที่ต้องแจ้งเขาก็คือการข่าว ต้องสังคายนาอย่างมาก ไม่ว่าจะพูดว่าจะ เกิดเหตุจากอะไรก็แล้วแต่หรือจะ บอกว่าสุดความสามารถในการที่จะไป ทราบได้อะไรได้เนี่ย ในทางฐานะที่เป็นผู้บริหารมันก็ ต้องบอกว่ารับฟังไม่ได้
เพราะมองว่า 11
แล้วก็ต้องไปปรับปรุงประสิทธิภาพ ทางด้านการข่าว นะครับให้มาก
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นการก่อการร้ายหรือไม่นายอนุทินบอกว่าไม่ใช่ได้ยังไงเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้ง3จังหวัดก็ได้กำชับท่านแม่ทัพเลขาสอบต.ไปว่าเกิดเหตุแบบนี้เราปัดความรับผิดชอบไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและประกาศกฎอัยการศึกในบางอำเภอด้วยอย่างไรก็ต้องอยู่ในความรับผิดชอบค่ะ
และล่าสุดพลโทนราธิปโพยนอกนะฮะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็บอกว่าตอนนี้ก็สั่งการนะฮะให้เร่งล่าขบวนการนะฮะที่มีการเผาปั๊มน้ำมัน 11 แห่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะนักข่าวเนี่ยถามเรื่องหนึ่งอย่างที่เมื่อวานนี้เราคุยกับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับภาคใต้เนี่ยก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีเนี่ยช่วงคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ปล้นร้านทองเกิดขึ้นที่ห้างดังเนี่ยนะฮะแล้วทำแบบเป็นขบวนการและหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นนักข่าวถามเลยบอกว่าเหตุการณ์เผาปั๊มน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
11 แห่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องเดียวกับ ขบวนการปล้นทองที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อปลายปีที่แล้วหรือไม่ ทางแม่ทัพภาคที่ 4 ก็บอกนะฮะบอกว่าเชื่อว่าเป็นขบวนการเดียวกันแต่เป็นผู้ก่อเหตุคนละกลุ่มฮะอันนี้น่าสนใจคือเชื่อว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะฮะเรื่องของการปล้นทองเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วกับเหตุการณ์การเผาปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวติดตามนะฮะเพราะว่าคดีเรื่องปล้นร้านทองนะฮะที่สุไหงโกลกนราธิวาสปลายปีที่แล้วกลางห้างดังจนถึงวันนี้ก็ยังจับใครไม่ได้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคมนี้ตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน